สวัสดีครับพี่นี่นะครับ นี่นะครับก่อนส่งนะครับนี่อันนี้ดึงเราลากไปไหนก็ช่างนะครับเดี๋ยวมันจะเก็บสายอัตโนมัตินะครับ อ้าวเดี๋ยวผมจะติดเครื่องให้ดูนะครับน้ำมันเครื่องอะไรผมถ่ายให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับวิธีติดเครื่องนะปรับไปที่ on นะครับแล้วก็โช้คนะครับอันนี้คือโช้คนะครับปิดเปิดก็ได้นะครับปิดโช้คก็ได้แล้วสตาร์ทก็ได้ครับดึง ครับปิดเลย ครับอ้าวอันนี้ตัวเดนน้ำครับเปิด นะครับแรงเลยนะ แรงเลย นี่ตัวปรับความดันนะครับจะเอาแรงเอาเบานะครับ นะครับแรงมากเยอะมาก นะครับ แรงเลย โอเคนะครับ ครับตอนนี้ถ้าเราปิดตัวนี้น้ำเย็นออกนะครับไอ้น้ำเย็นออกนะครับ อันนี้เปิด ปิดปุ๊บน้ำเย็นออกนะครับ นะครับ แรง โอเคนะครับพร้อมใช้งาน ดับเครื่อง นะครับ ผมต้องถ่ายน้ำมันออกหมดนะครับพี่น้ำมันเบนซินเขาไม่ให้มีไปนะครับเดี๋ยวพี่ไปเติมน้ำมันเอานะครับโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวก๊อกน้ำมันตัวนี้ผมจะปิดไปนะเวลาไปใช้พี่เปิดตัวอยู่ตรงกลางนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวก๊อกน้ำมันผมต้องปิดไปแล้วถ่ายน้ำมันออกหมดน้ำมันเครื่องอะไรผมจัดการให้เรียบร้อยโอเคนะครับ สวยๆมารุยาม่า410สภาพกิ๊บเลยตัวนี้ปลอกดำรุ่นใหม่ด้วย เอาเดี๋ยวลืมเก็บสายนะครับเอาเดี๋ยวจะเก็บสายให้ดู นะครับโยก นะครับปิดตรงนี้ มันจะเก็บสายอัตโนมัติ โอเคนะครับ เครื่อง